โอเคท่านผู้ชม ตัดมาแล้วเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวคอยสิขอเอาแต่หัวน้ำมัน คอยสิป้าไว้คือเก่าซะหั่งมันนี่เนาะ อ่าสบายดีท่านผู้ชมสบายดีสบายดีพานเผิ่งฟังไทยสบายดีพรานผึ้งฟังลาวเนาะ อ่ามาพบกับพรานผึ้งลาวคือเก่ามื้อนี้อยู่ป่าอยู่ดงไปแล้ว มื้อนี้ออกมาไกลจาก บ่อนเก่าเนี่ยท่านผู้ชมเพราะว่าบ่อนเก่าหั่น จักสิมี <laughs> ผู้ใดแล้วจังให้แห้งอหลี จูดจนหมดเลยก็มิมบ่อนค่อยหาเพิ่งบ่อนค่อยหามิมปีกายเนาะ ดงมิมดงมันเพิ่งทั้งเพิ่งทั้งมิมแถวเขตที่ว่าเขาจูดนะเนาะตกมาปีนี้ถือว่า <laughs> เขาจูดเรียบร้อยก็เลยได้ย้ายสถานที่หาเนาะ ย้ายจุดหาออกมาไกลหน่อยหนึง ถือว่ามาเห็นแล้วท่านผู้ชม อยู่ข้างหลังนี่เนาะ ทั้งบักใหญ่นึงแต่ว่าหัวน้ำถ้าเบิ่งว่าขอบเขตนี่มันมีดอกไม้บ่หรือว่า อ่าถ้าว่าบ่มีหัวน้ำก็ค่อยสิได้ปะไว้ก่อนนะถ้าว่ามีก็สิได้เอาทางโอเคเดี๋ยวถ้าว่าตั้งกล้องได้ก็สิถ่ายให้เบิ่งท่านผู้ชม นี่เด้ ทั้งบักใหญ่เลยท่านผู้ชมนี่ อ๋อโถ่ หัวน้ำเขาใหญ่ได้สับแขนนี่แหละหัวน้ำบ่เคยกว่าทางบ่จักเนาะ แต่ว่ามันสิปิดตาบ่เนาะแนมขึ้นไปคือเห็นเนาะเห็นหูกองป่องอยู่ โอเคเดี๋ยวจะขอ เป่าควันซะก่อนท่านผู้ชม อ่าขึ้นมาถึงเรียบร้อยถือควันเรียบร้อย หัวน้ำถือว่า เสียดายทั้งลุ่มมัน ใส่บ่เต็มท่านผู้ชมทั้งเทิงก็เริ่มสิดูดกินหมดละ ยังเหลือแต่บ่อนมองกลางหั่นเนาะก็สิได้เอาซะหัวนี้เนาะ เพื่อสิได้มามันไกลเลยท่านผู้ชมแต่หั่งมันคอยสิขอปูไว้เนาะ มาเพื่อได้มาจอบเบิ่งเทื่อที่สอง โอเคขอตั้งกล้องก่อนท่านผู้ชม อ่า โอเคตั้งกล้องได้ซ้ำนี่เด้อ เพราะว่าอยู่เทิงต้นไม้ กอไผ่ควันหน่อยนี่มันบ่อยากอยู่ปานใด ฉะนั้นมันสิสวน โอเคละซ้ำนี่ เดี๋ยวสิขอตัดก่อน เออ ขอไทยละท่านผู้ชม ขออนุญาตบังกล้องเนาะ อาศิลายตาเนี่ยเด้อผู้เบิ่ง เพราะว่ากล้องก็ มัน กล้องมันบ่ได้มาตรฐานแน่ท่านผู้ชมเอ้ย ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากสนับสนุนก็อย่าลืมเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดติดตามให้แน่ท่านผู้ชม เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของพรานผึ้งลาวลงให้เบิ่ง โอ้ย ยากเด้อ โอเคท่านผู้ชม ตัดมาแล้วเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวคอยสิขอเอาแต่หัวน้ำมัน คอยสิป้าไว้คือเก่าซะหั่งมันนี่เนาะถ้า มาจอบเบิ่งมื้อหน้า ถ้ามันอยู่ได้ถ้าถ้าคนสิบ่มาเห็นได้ อืมมันเห็ดหลายแม่แล้วท่านผู้ชมเอ้ยโอเค ปาดน้ำเรียบร้อยท่านผู้ชมเดี๋ยวห้างมันจะขอปลูกไว้คือเก่า ว่าโอเคแล้วซำนี้ หัวน้ำถือว่า มาละกักเลยมาละกักเลย แล่มเลยมานี่ โอเคอยู่เนาะ โอเคหัวน้ำบักใหญ่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะขอผูกหังแล้วก็ลงไปไว้ อ่าค่อยผูกแล้วเรียบร้อยท่านผู้ชม ผูกหังมาหน่อยเนาะบางเทื่อ อ่าถ้ามาเอาชุดที่สองประมาณเดือนหาเนาะ รอถ้าเบิ่งว่า ช่วงเดือนหามันจะมีน้ำดีบ่เนาะ โอเค พอลงไปหาหังที่สองต่อ เมื่อมือจะได้หังเดียวนี่บ่มันนี่ อ่ามาพออีกหังที่สองท่านผู้ชม อ๋อโธ่ คืออยู่หกกระกระดอหลี สงสัยลักษณะสิมาอยู่ใหม่นี่ อ้าวก็จับบ่จักเนาะ เดี๋ยวสิขอเป่าควันใส่เบิ่งก่อนถ้าหัวน้ำงามก็สิเอาท่านผู้ชม ถ้าว่าหัวน้ำบ่งามก็ ยังบ่ทันใส่หัวน้ำก็สิปะไว้เอาพร้อมกับหังตัวค่อยเอาบางทีนี้เนาะ หังที่สองโอเค ขอลองเป่าควันท่านผู้ชม ยังเป็นมามิมมาอยู่ใหม่เนาะผู้หังมันอยู่เทิงบ่ฮู้ว่ามันสิอยู่หรือบ่เนาะแต่ข้อยสิปะไว้ก่อน ถ้ามาจอบเบิ่งเดือนห้าเนาะ อันนั้น แม่มันตกลงพื้นเลย โอเคไปหาหังที่สามบัดนี้ อันนี้หังที่สองแต่ว่ายังหากมาอยู่หากมาจับ อ่า พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง หังมิมที่ว่าคอยเอาให้พ่อเฒ่ามื้อนั้นเนาะ ถือว่ามันทอดหมดแล้ว เนาะ ส่วนหลายมันทอดหมดแล้วนี่นางพญาก็ทอดหลายแล้ว ตัวผู้ก็ ตัวผู้ก็ทอดหลายแล้วนี่เป็นหูใหญ่ๆถือว่าเป็น อันน่ะเป็นหูเป็นหูทั้งเทิงใหญ่ๆส่วนเป็นหลอดทั้งรวมนี่เป็นนางพญา เบิ่งทรงก็สิบ่อยู่ท่านผู้ชมเพราะว่า มันย้ายหนีน้ำอะไรก็มีเนาะเพราะว่าแม่มันปกติมันต้องหลายกว่านี้ ถ้าว่าอีก อ่าถ้าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งถ้าว่า มันบ่หนีถือว่า เฮ็ดหางต่อใส่หัวน้ำหวานต่อ ถ้าว่ามันทอดออกหมดนี่แหละว่า สองกรณีบางเทื่อก็บ่อยู่บางเทื่อก็อยู่ท่านผู้ชมแต่ว่าแม่มันออกหากินอยู่เนาะนี่ โตเสริมกำลังสิเสริมหัวน้ำอยู่ก็มี อ่ารอลุ้นน้ำกัน ประมาณอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งมาจอบเบิ่งถ้าว่า มันอยู่ก็อาจจะเห็นนะถ้าบ่อยู่ก็ถือว่าบ่เห็นแล้วอ่ามาพ้อหังที่ หังที่สองท่านผู้ชมเอ่อหังที่สามเออหังที่สอง หังที่สองมันถือว่ามันอ่อนเนาะก็เลยปะบ่ได้เอาซะ อันนี้หัวน้ำคือว่างามอยู่เลย สิเบิ่งว่ามันมันอันตาอยู่บ่เนาะมันปิดหูปิดตาอยู่บ่ โอเคเดี๋ยวขอเป่าควันใช่แล้วก็ ตัดมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ พูดไปเด้อ นี่ก่อนมีน้ำอยู่บ่มีน้ำมีในอยู่บ่ โอ้ใส่น้ำยังบ่เต็มท่านผู้ชมเลย น้ำยังบ่เต็มครับ เราค่อยสิสิปะก่อนเนาะ คือสิบ่มีใครเห็นดอก ไปหมดมือ ท่านผู้ชมเอ้ย ได้ซ้ำนี่แหละมื้อนี้ฮะ ถือว่าข้อยออกมาแต่เฮือนก็สิบเอ็ดโมงแล้วเนาะสิบเอ็ดโมงแล้วออกแต่เฮือน ถือว่าพ่อสามหัง พ่อสามหังแต่ว่ามันอ่อนหมดบางทีนี่ก็อ่อนเนาะก็เลยปะซะปะไว้ ประมาณนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งซะ ถ้าว่ามัน มันเสียก็ถือว่ากินแห้ว <laughs> แต่ว่ามีคนมาเห็นก็ถือว่า กินแห้วเลย แล้วหัวนี้ถือว่างามอยู่ท่านผู้ชม ถ้าว่าใส่ทั้งพื้นมันใส่ทั้งพื้นน้ำนี่ถือว่ายังโอเคเนาะ แต่ว่าหนักอยู่ได้ได้อยู่ประมาณสี่ขีด สี่ขีดประมาณนี้แหละสี่ห้าขีด โอเคท่านผู้ชม สิได้ลาท่านผู้ชมไปซ้ำนี่ได้ค่ำแล้วสิเมื่อแล้วเนาะอันนี้ก็รถจอดอยู่นี้ อ่า ฝากท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะ อ่า แล้วก็อย่าลืมติดตาม ช่องของพรานผึ้งลาว ถ้าเบิ่งว่าคลิปหน้าพรานผึ้งลาวมีคลิปหยัง ลงให้เบิ่งบางเทื่อกะ สิมีคลิปหามิมคือเก่าท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้บ่ได้มีเวลาออกหาเผิ่งเนาะ ก็สิได้แต่มิมนี่แหละ เอ้า พอกันใหม่กับพรานผึ้งลาว ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี